สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านนะครับสวัสดีวันอาทิตย์นะครับที่อากาศสดใสนะครับวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ ผมจะพามาดูช่อองุ่นนะครับวันนี้ที่เราเคยสัญญากันไว้นะครับว่าเดี๋ยวจะพามาดูช่อองุ่นหลังจากที่เรายืดช่อไปประมาณ2อาทิตย์นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ องุ่นแบ็กโอปอที่ผมยืดช่อไว้นะครับตอนนี้ได้ยืดออกมาแล้วนะครับแต่ก็ติดปัญหานิดนึงนะครับเดี๋ยวผมพามาดูปัญหาว่าเกิดจากอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปครับมาครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในแปลงองุ่นแล้วนะครับในแปลงที่1นะครับจะเป็น สายพันธุ์แบ็กโอปอนะครับแปลงนี้ผมเพิ่งพรุนไปนะครับอันนี้เป็น Beauty Select นะครับ Beauty Select เรามาดูแปลงองุ่นของแบ็กโอปอที่ผมยืดช่อไว้นะครับอันนี้พามาอัปเดตนะครับ2อาทิตย์นะครับ นี่นะครับเป็น ช่อองุ่นนะครับผ่านไป2อาทิตย์นะครับเริ่มจะ มี ดอกแล้วนะครับเริ่มจะบานแล้วนะครับดอกขององุ่นเริ่มบานแล้วนะครับประมาณ2อาทิตย์นะครับตัวนี้หลังจากที่ยืดช่อไปติดปัญหานะครับในเรื่องของ ประเด็นในเรื่องของ ฝนนะครับแล้วก็แสงแดดนะครับที่ ช่วง2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกทุกวันนะครับฝนตกทุกวันทำให้ช่อองุ่นของเราที่ยืดช่อไปตรงนี้ครับเนี่ยครับยืดช่อไป ช่อไม่สามารถจะยืดได้ตามเป้าหมายนะครับได้แค่นี้นะครับอันนี้2อาทิตย์ปกติแล้วนี่ ช่อองุ่นของเราเนี่ยจะยืดได้ประมาณสัก1ฟุตนะครับ1ฟุตถ้าช่อไหนที่ สมบูรณ์นะครับจะได้ประมาณ1ฟุตแล้วเราต้องมาตัดแต่งอีกทีนึงครับอันนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งเลยนะครับเพราะว่าคิดว่า ช่อยืดมาไม่ยาวนะครับก็คงจะไม่สามารถที่จะตัดแต่งอะไรได้มากนะครับอันนี้นะครับ นี่นะครับก็ติดมีปัญหาเรื่องของเพี้ยไฟลงนิดนึงนะครับอันนี้ปัญหาชุดอันที่2นะครับ เรื่องของเพี้ยไฟนะครับปัญหาแรกก็คือเรื่องของสภาพอากาศนะครับที่เราไม่สามารถที่จะ กำหนดได้ว่า ช่วงไหนให้ฝนตกช่วงไหนให้แดดออกไม่สามารถกำหนดได้นะครับ เราก็ได้แต่ เฝ้าดูนะครับเฝ้าดูอาการนะครับอันนี้ครับอันนี้เห็นไหมครับอันนี้ยืดออกมายาวครับอันนี้เนื่องจากว่า2วัน3วันที่ผ่านมานี่เป็นชุดหลังนะครับที่ผมยืดช่อไปนะครับถ้าเรายืดช่อได้สมบูรณ์นะครับเนี่ยครับ ช่อของเราจะยืดออกมาประมาณนี้อันนี้ยังมีสิทธิ์ที่จะไปต่อนะครับเพราะดอกยังไม่บานยังสามารถจะยืดออกมายาวขึ้นมาอีกได้นะครับอันนี้คือสมบูรณ์นะครับได้รับแสงแดด นะครับได้รับแสงแดดแล้วก็ ช่อดอกสมบูรณ์นะครับได้รับจิบเบอเรลลินที่ ขนาดพอเหมาะพอดีนะครับก็จะยืดออกมาประมาณนี้นะครับอันนี้2อาทิตย์นะครับชุดแรกนะครับ เจอเพี้ยไฟเข้าไปอีกนิดนึงครับเนี่ยครับอันนี้มีเพี้ยไฟนะครับเห็นไหมเจอเพี้ยไฟลงช่อดอก นะครับอันนี้เริ่มบานแล้วนะครับนี่เริ่มบานละ แต่มีเพี้ยไฟลงไปนิดนึงนะครับทำให้ จะเห็นว่ามีจุดดำๆนะครับจุดดำๆ เนี่ยครับเป็นปัญหาเรื่องของ การยืดช่อนะครับ พอยืดเข้ายืดไปแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ดูแลดีๆ ไม่สังเกตดีๆนะครับเพลี้ยไฟอาจจะลงได้นะครับ ตรงนี้อันนี้ขนาดผมฉีดพ่นเรื่องของไอ้พวกบิวเรียไว้ป้องกันไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังเจออยู่นะครับยังเจออยู่ นี่ครับ อันนี้เป็นพวกช่อเล็ก ๆ นะครับ ก็เริ่มบานนะครับ2 อาทิตย์ไปแล้วเริ่มบาน นะครับ เริ่มบาน มีช่อดอกให้เห็นบานแล้วนะครับนี่ครับนี่เริ่มบาน นะครับ ก็ประเมินคร่าวๆแล้วนะครับ รอบนี้หลังจากที่ยืดช่อไปก็ไม่ได้ผลตามที่ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่อดอกของเรายืดมาไม่เยอะนะครับเนี่ยครับ ยืดมาไม่เยอะปกติแล้วจะยืดเหมือนช่อเมื่อกี้ครับ ช่อยาวๆเมื่อกี้นะครับ อันนี้ยืดออกมาแล้วยืดไม่เยอะนะครับ ยืดมาแค่นิดเดียวยังไม่ถึงเป้าหมายที่ ตั้งไว้นะครับ มาดูแป้งมาดู ชุดอื่นบ้างอันนี้ ชุดล็อกนี้นะครับล็อกนี้ก็เช่นกันนะครับ ผมยืดไปเนี่ยครับ จะได้เท่ากันหมดเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ กิ่งแขนงกิ่งที่มันแซมออกมานี้เราก็ต้องเด็ดออกนะครับเด็ดทิ้งนะครับ ทิ้ง เดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องมาไล่ เด็ดนะครับ เด็ดยอดองุ่นที่ แตกแขนงออกมานะครับ แตกกิ่งย่อยออกมาอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับ ต้องเด็ดทิ้งนะพวกนี้ครับ เด็ดทิ้งให้หมด นะครับ อันนี้ช่อนี้ครับ ช่อนี้ นี่นะครับ ก็ ไม่ยืดเท่าที่ควรนะครับ ไม่ยืดเท่าที่ควร นะครับ ปกติเราจะยืดได้ยาวกว่านี้นะครับเนี่ยครับ นะครับ เนื่องจากว่าสภาพอากาศนะครับ ที่ เจอฝนทั้งเกือบ2 อาทิตย์เนี่ยครับ เจอฝนตกตลอดนะครับ ตกตลอดแล้วก็บวกกับประเด็นที่เราสะสมอาหารอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ หรืองดน้ำไม่สมบูรณ์นะครับ ทำให้ช่อของเราเนี่ยไม่สมบูรณ์พอ ไม่สามารถที่จะยืดยาวออกมาตามที่เราตั้งเป้าไว้นะครับ อย่างนี้นะครับ มันก็มีประเด็นหลากหลายประเด็นนะครับที่ เกิดขึ้นนะครับ ก็ท่านก็เอาไปปรับและไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ มันยืดออกมาไม่สุดนะครับ ยืดมาไม่สุด นะครับ เนี่ยครับ นะครับ เริ่มดอกเริ่มบานไปแล้วนะครับ ดอกเริ่มบานไปแล้ว ครับนะครับ ประมาณนี้นะครับไปดูอีกล็อกหนึ่งครับ อีกล็อกหนึ่ง ตามมาดูอีกล็อกหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เป็นล็อกตรงกลางนะครับนี่ล็อกด้านข้างล็อกนี้นะครับนี้ก็เจอเพี้ยไฟไปเหมือนกันครับ อันนี้จะเห็นชัดนะครับนี่ครับ เจอ เพี้ยไฟนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาไล่ตัดออกนะครับ ตรงเนี้ยที่เป็นเพี้ยไฟ โดนเพี้ยไฟไถไปนะครับ นิดหนึ่งนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ปกติแล้วจะยืดได้เยอะกว่านี้นะครับแต่ตรงนี้มันยืดได้นิดเดียวนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับ ไม่เอื้ออำนวย นะครับ แล้วก็พวกเพี้ยไฟที่มาเล่นงานนะเนี่ยครับ อันนี้นี่เห็นชัดนะครับดำเลยครับ เพี้ยไฟ นะครับ เป็นปัญหามากครับเพี้ยไฟ ยิ่งถ้าไม่ฉีดสารควบคุมเพลี้ยไฟนะครับก็จะ ทำให้ช่อดอกของเราเสียหายพอเยอะพอสมควร นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ยืดออกมานิดเดียวนะครับไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับอันนี้ นะครับ ยืดออกมานิดเดียว ประมาณอันนี้ครับเนี่ยครับเนี่ยอันนี้ค่อนข้างจะ ยืดยาวนะครับอันนี้ค่อนข้างจะยืดออกมาได้สมบูรณ์นิดนึงนะครับ นะครับอันนี้น่าจะได้รับแสงพอดี นะครับเป็นชุดน่าจะเป็นชุดหลังนะครับที่ยืดออกมาได้เยอะเนี่ยครับเพราะว่าชุดหลังนี้ ได้แดดนะครับมีแสงแดด นะครับชุดแรกที่เราผมยืดไปไม่ค่อยมีแสงแดด สาดส่องเท่าไหร่ทำให้มันไม่ค่อยยืดนะครับไม่ค่อยยืดเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับก็เป็นแบ็กโอปอนะครับที่ผมยืดไว้อันนี้ใช้ประมาณ15เกือบ15วันนะครับเกือบ15วัน เป็นยังไงบ้างครับ กับ ผลผลิตที่ออกมานะครับในสวนองุ่นของวรสุธานะครับท่านได้รับชมไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมสรุปประเด็นปัญหาให้ท่านนะครับว่าประเด็นที่เรายืดช่อออกแล้วนะยืดช่อแล้วนะครับองุ่นของเราช่อดอกของเราไม่ยอมยืดขึ้นมาตามที่เราตั้งเป้าไว้นะครับประเด็นแรกนะครับที่เป็นอุปสรรคของเราก็คือเรื่องของสภาพอากาศนะครับถ้า ช่วงนั้นที่เรายืดช่อเนี่ยท้องฟ้าปิดนะครับไม่ได้รับแสงแดดเลยฝนตกตลอดทั้งอาทิตย์2อาทิตย์ที่เรายืดช่อไปนะครับ ช่อดอกของเราก็จะชะงักนะครับไม่ยืดนะครับไม่ยืดถึงแม้ว่าเราจะ จุ่มจิบเบอเรลลินตามขนาดตามสูตรแล้วนะครับก็จะ มีผลกระทบในเรื่องของ ทำให้ช่อของเราไม่ยืดขึ้นมานะครับส่วนที่2นะครับก็เรื่องของ เพลี้ยไฟนะครับพอเรายืดช่อเข้าไปแล้วนะครับถ้าเกิดมีพวกแมลงหรือศัตรูพืชพวกเพลี้ยไฟนะครับเข้าไถหรือเข้าทำลาย ช่อองุ่นของเราก็จะไม่ยืดเหมือนกันนะครับก็จะชะงักเหมือนกัน นะครับก็จะชะงักเหมือนกันนะครับประเด็นที่3ก็คือในเรื่องของ น้ำนะครับน้ำแล้วก็เรื่องของการสะสมอาหารในช่วงแรกที่เราสะสมอาหารนะครับถ้าเราสะสมอาหารได้ไม่เพียงพอแล้วก็งดน้ำไม่สมบูรณ์นะครับก็จะทำให้ช่อดอกของเราเนี่ยออกมาไม่สมบูรณ์เหมือนกัน นะครับก็จะมีประเด็นหลักๆอยู่3ประเด็นนะครับที่จะทำให้ องุ่นของเราเนี่ยเรายืดช่อแล้วมันไม่ยืดตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับของประเด็นของสวนก็จะมีเรื่องของเพลี้ยไฟแล้วก็เรื่องของสภาพอากาศแล้วก็เรื่องของการสะสมอาหารนะครับการงดน้ำซึ่งในแปลงของแบ็กโอปอที่ผม งดน้ำไปเนี่ยครับงดน้ำไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่เนื่องจากว่าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับไม่สามารถจะควบคุมน้ำได้ทั้งหมดนะครับก็ทำให้ ช่อดอกของเราออกมาได้แค่ประมาณนี้นะครับเราก็มาลุ้นกันต่อนะครับว่า ช่อดอกที่ ออกมาเนี่ยครับดอกบานแล้วนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยว ในคลิปถัดๆไปผมก็จะทำ คลิป ในการสำรวจดูนะครับ หลังจากที่ดอกบานแล้วเขาติดลูกไหมนะครับ แล้วก็เราจะดำเนินการยังไงต่อไปนะครับ หลังจากที่เขาติดลูกแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมแล้วก็สวนองุ่นวรสุธาในคลิปถัดๆไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ